นี่เป็นภาพเหตุการณ์ขณะตำรวจกองปราบกองกำกับการ 6 กองบังคับการปราบปรามร่วมกับตำรวจชุดสืบสวนกองกำกับการสืบสวนจังหวัดปัตตานี ร่วมกันจับกุมนายอนันตชัย หวานจันหอมอายุ 37 ปี โจรชิงทรัพย์ร้านทองภายในห้างทองบิ๊กซีซุปเปอร์เซ็นเตอร์ปัตตานีกวาดทองไปกว่า 13 บาท เมื่อช่วงค่ำวันที่ 18 เมษายนที่ผ่านมา และถูกเจ้าหน้าที่ตามแกะรอยและจับกุมได้เมื่อช่วงตีหนึ่งเมื่อคืนนี้ ตามหมายจับของศาลจังหวัดปัตตานีที่บริเวณหน้าบ้านเลขที่ 116 ถนนนิพัทธ์ภักดี เขตเทศบาลนครหาดใหญ่จังหวัดสงขลา จากการตรวจค้นในตัวยึดสร้อยคอทองคำ3เส้นหนักประมาณ 3 บาท และโทรศัพท์มือถือ จากการสอบถามเบื้องต้นนายอนันตชัยยอมรับสารภาพว่าตนเองคือคนร้ายที่ก่อเหตุชิงทรัพย์ร้านทองแห่งนี้จริง โดยทองบางส่วนได้นำไปขายได้เงินมาราว 100,000 บาท และนำไปซื้อทองใหม่ ส่วนเงินที่เหลือก็นำไปใช้จ่ายเกือบหมดแล้ว เหลือติดตัวอยู่เพียงไม่กี่บาท เจ้าหน้าที่จึงได้ควบคุมตัวไปหาหลักฐานเพิ่มเติมทั้งสร้อยคอทองคำที่เหลืออาวุธปืนและยานพาหนะที่ขับไปก่อเหตุ โดยคดีนี้จะมีการแถลงข่าวในรายละเอียดอีกครั้ง เดี๋ยวเราไปดูภาพเหตุการณ์บางช่วงบางตอน ขณะเจ้าหน้าที่จับกุมคนร้ายรายนี้กันครับ
ซื้อของนี้ ค่าได้กี่บาท
แต่เบียร์อยู่ไหนจะมีเบียร์
เสือ
เบียร์อยู่ไหน
ร้าน ร้าน 965 192ได้
มึงชื่อเล่นชื่ออะไรเนี่ยอันนั้นไม่ใช่ชื่อเล่นชื่ออะไร
เสือเอส
เอสเอสใช่ไหม ไอ้นะ เอาไปที่ศูนย์ก่อน
ครับตามหมายจับนะพี่นะครับ เคสชิงทองปัตตานี
ได้เท่าไหร่
ขายได้กี่บาท
ขายแสนกว่าบาท
แสนกว่าบาท แล้วก็ไปซื้อใหม่
ครับ
เท่าไหร่
ซื้อใหม่ อันนั้น90,000 90,000 3 บาท90,000 กว่า แล้วก็อันนี้ บาท50บาท50 49,109,000 ไม่ได้นับเพราะว่า เขาให้มา
ที่ขายทั้งหมดอ่ะมึงไปซื้อทองทั้งหมดไหม
ก็ยังไม่หมดครับมีบางส่วนที่เอาไปใช้จ่าย แล้วก็เป็นค่าเปลี่ยนค่า
ตอนนี้ยังมีเงินสดเหลืออีกไหมจากการขาย
ไม่ครับ
หมดแล้ว
ครับเหลืออยู่ไม่กี่บาทครับ
เหลืออยู่เท่าไหร่
ไม่กี่พัน
อยู่ไหนตอนนี้เหลือ
มีไหม เอาไปเที่ยวอะไรบ้างครับไม่
แต่
แต่
เอ้า
ธนาคารให้
ไม่เจอที่นี่
ของใครนะ
เจอที่นี่ไม่ได้วิโรจน์ ปล่อยประกบเจอปัตตานีเลย
มันจะเที่ยวอะไรหมดเลยเงินที่เหลืออยู่ไหน
มันเปลี่ยนครับมันเปลี่ยนเป็นสร้อย ส่วนหนึ่งครับ ครับแล้วก็ เราใช้
เออ
ในบิ๊กซีอ่ะ
เข้าไปคุยด้วยน้องพี่ แกคุยครับ ให้ถ่ายรูป
อันนี้นักข่าว
ครับผมพี่